ความรับผิดของพ่อแม่ผู้ปกครองกรณีผู้เยาว์กระทำละเมิดต่อบุคคลอื่นนะคะ ผู้เยาว์ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็คือบุคคลที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ หรือมีอายุยังไม่ครบ 20 ปีบริบูรณ์ โดยปกติผู้เยาว์จะอยู่ในความดูแลของพ่อแม่ซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจปกครอง แต่ในบางกรณีผู้เยาว์ก็อาจจะอยู่ในความดูแลของบุคคลอื่น เช่น ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา หรือผู้ปกครองที่ศาลตั้งเป็นต้น แล้วถ้าผู้เยาว์ไปกระทำละเมิดต่อบุคคลอื่น ให้เขาได้รับความเสียหายถึงแก่ชีวิต ร่างกาย อนามัย เสรีภาพ ทรัพย์สิน หรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใด ยกตัวอย่างเช่น มีการปล่อยปละละเลยให้ผู้เยาว์นำรถจักรยานยนต์ไปใช้ขับขี่ตามอำเภอใจ แล้วผู้เยาว์ขับขี่ด้วยความประมาทไปเฉี่ยวชนผู้อื่น ให้ได้รับอันตรายสาหัส หรือผู้เยาว์ไปทำร้ายตบตีผู้อื่น จนเป็นเหตุให้เขาได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ กรณีเช่นนี้บุคคลใดจะต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนหรือค่าเสียหายให้กับบุคคลผู้ถูกกระทำละเมิดบ้าง บุคคลแรกเลยก็คือผู้เยาว์ซึ่งเป็นผู้กระทำละเมิดเองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 แต่ด้วยความที่ผู้เยาว์เป็นผู้ที่ยังมีวุฒิภาวะไม่เพียงพอและยังต้องอยู่ในความดูแลของพ่อแม่ หรือผู้ที่ปกครองดูแล เพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการที่ผู้เยาว์กระทำละเมิด กฎหมายจึงได้บัญญัติให้บุคคลเหล่านี้ต้องร่วมรับผิดกับผู้เยาว์ด้วย ได้แก่ พ่อแม่ซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจปกครอง โดยเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 429 เว้นแต่พ่อแม่จะพิสูจน์ได้ว่า ตนได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรแก่หน้าที่ดูแลซึ่งทำอยู่นั้นแล้ว และในกรณีที่ผู้เยาว์ไม่มีพ่อแม่หรือไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ทำให้ต้องตกอยู่ในความดูแลของบุคคลอื่น เช่น ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา ตามที่ได้พูดมาแล้วนะคะ ซึ่งบุคคลเหล่านี้เรียกว่าผู้รับดูแลผู้เยาว์ หากว่าผู้เยาว์ไปกระทำละเมิดในระหว่างที่อยู่ในความดูแล และพิสูจน์ได้ว่าบุคคลเหล่านี้ไม่ได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควร ผู้ที่รับดูแลผู้เยาว์เหล่านี้ก็ต้องร่วมรับผิดกับผู้เยาว์ไปด้วย ฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือผู้ที่รับดูแลผู้เยาว์จึงควรเลี้ยงดูผู้เยาว์ด้วยความระมัดระวังตามหน้าที่ที่ตนพึงมี มิฉะนั้นท่านอาจต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนร่วมกับผู้เยาว์ด้วยค่ะ